สมรภูมิเลือด เนิน 905 ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของ คิม ซากัส ตอนที่ 4 ไทย ที่นี่เคยโดนลูกยาวปรสของมันบ้างบอกวะ เคยครับ มันยิงมาจากทางไหน ยอดเนิน 1,000 ทางฝั่งลาวนั่นแหละครับจ่าถามทำไม จ่าจักริดไม่ตอบหันรีหันขวางเหมือนจะมองหาใครสักคน ไทยคุมด้านนี้ให้ดีนะ เอ้าแล้วจ่าจะไปไหนครับจะไปเตรียมคองานเนี้ยกูว่าลูกยาวปรสของมันถล่มเราแน่ ไม่มีคำทัดทานจากปากของสิบเอกอุทัยเมื่อใจนั้นอดที่จะวาบหวิวไม่ได้เมื่อนึกถึงเหตุการณ์ที่กระสุนปรสนัดแล้วนัดเล่าที่ทหารลาวมันเคยยิงเข้าใส่ก่อนที่กำลังทหารราบของมันจะเข้าประชิดขอบฐาน อำนาจระเบิดและความแม่นยำของปืนประเภทเลงตรงสร้างความสูญเสียและความระส่ำระสายจนตั้งตัวไม่ติดกันมาแล้วบังเกอร์ที่ทำจากต้นไม้ทั้งต้นมูลดินที่ถมกองทัพลงไปหรือแม้แต่ที่พักที่จัดว่าแข็งแรงแล้วก็ยังไม่สามารถต้านทานแรงระเบิดที่เกิดจากการยิงที่แม่นยำนั้นได้ แต่จะเป็นด้วยดวงวิญญาณนักรบรุ่นเก่าหรือพระสยามเทวาธิราชเจ้าป่าเจ้าเขาที่คุ้มครองก็ไม่ทราบได้แม้สภาพฐานที่มันจะยับเยินจนแทบไม่มีชิ้นดีนั้นทหารลาวก็ยังไม่สามารถที่จะเข้ามาเหยียบย่างบนฐานอันเป็นผืนแผ่นดินไทยได้ ยอดเนินที่เด่นตรวจการได้รอบตัวนั้นทหารไทยสามารถปักหลักรอรับการลุกขึ้นมาของศัตรูได้อย่างองอาจทหารลาวที่ย่ามใจคนแล้วคนเล่าเมื่อลุกสูงขึ้นมาต้องถูกยิงกลิ้งตกลงไปยังไม่มีท่าแม้ภาพเก่าในครั้งอดีตจะยังตราตรึงอยู่ในความทรงจำสิบเอกอุทัยก็ยังอดยิ้มเครียดในความมืดเสียไม่ได้ทั้งนี้เชื่อมั่นว่าไอ้ลูกยาวปรสนั้นไม่ได้น่าหวั่นเกรงอย่างที่คิด จ่าจักริดเดินกลับไปที่กลางฐานแล้วลงไปในหลุมคอที่เตรียมพร้อมตลอดเวลาไฟฉายที่พรางแสงเป็นสีแดงส่องตรวจสภาพอีกครั้งหลักฐานยิงที่คำนวณไว้ล่วงหน้าต่อเป้าหมายที่น่าสนใจจากสมุดบันทึกถูกกางออกอ่าน เนิน 1,000 ระยะ 2,885 เมตรมุมทิศ 85 องศามุมยิง 65 องศาส่วนบรรจุ 4 กระสุนระเบิดจัดการเปิดสวิตช์ไฟฟ้าที่หลักเล็งทางด้านขวาเราส่องวัดมุมที่กล้องเล็งส่ายไปมาเล็กน้อยจนกากบาททาบลงบนแสงไฟที่หลักเล็ง อดไม่ได้ที่จะเอื้อมมือไปสัมผัสกระสุนขนาด 61 มิลลิเมตรที่จัดส่วนบรรจุเตรียมไว้แล้ว ใจนั้นคิดว่าเป้าหมายที่เป็นยอดเนินมีพื้นที่เป็นลานกว้างแบบนั้นไม่น่าจะพลาดร่างที่เหยียดยืนเต็มตัวเบิ้งสายตาไปทางทิศเป้าหมายแล้วพูดกับตัวเองเบาๆว่าผตน.ไม่ต้องก็ได้วะตรวจการเองยิงแม่งเองเดี๋ยวก็รู้เรื่องมาเลยไอ้ขี้คลอกไอ้สัตว์เอ้ยอยากตายนะก็เข้ามา ใบหน้าที่เริ่มปรากฏรอยย่นของคนที่วัย 40 กับชีวิตที่คลาคล่ำมากับศึกสงครามทั้งในและนอกประเทศ สมรภูมิเลือดสารพัดสารพันแห่งเคยผ่านมาแล้วจนนับไม่ถ้วนจิตใจเขาแกร่งเกินกว่าที่จะมาประหวั่นหวาดกับสถานการณ์เพียงเท่านี้ความสุขุมรอบคอบค่อยอ่านแผนการของศัตรูที่กำลังคืบคลานเข้ามาขณะนี้เท่านั้นที่จะช่วยให้สถานการณ์คลี่คลายไปสู่ชัยชนะและความอยู่รอดได้ จ่าจักรกิจขยี้บุหรี่ก้นนั้นลงพื้นแล้วส่องมองเวลาที่ข้อมือ ตี 5 ตรง ประกายไฟลูกใหญ่ทางทิศที่คาดว่าปรสของศัตรูส่องออกมาให้เห็นก่อนเราตามมาด้วยเสียงคลางเบาๆของกระสุนที่ระเบิดปากลำกล้องเสียงแผนหางนำทิศกรีดอากาศผ่านมาทั่วแล้วกระทบเนินเขาทั้งด้านหลังเสียงดังสนั่นหวั่นไหวนัดแรกมันยิงมาแล้วเป็นการเปิดฉากการรุกเป็นการยิงนัดแรกที่จะต้องปรับวิถีกระสุนในนัดต่อไปโดยการกดลำกล้องให้ต่ำลงมาอีก นักรบไทยที่ประสาทความรู้สึกตื่นอยู่แล้วถูกกระตุกพลึดให้สะดุ้งขึ้นมาอีก หลายคนหลบหัวลงให้ต่ำกว่าขอบร่องเลดแต่สายตายังเพ่งมองไปทางด้านนั้นอยู่เช่นเดียวกันกับที่ M16 หรือสวิตช์เคลโมในมือต้องถูกกระชับแน่นเข้าอีก จ่าจักริดมองประกายไฟนั้นอย่างย่ามใจค่อยๆโค้งตัวลงเอื้อมมืออุ้มลูกคอ61จากกองกระสุนเตรียมที่จะป้อนลงไปในกระบอกเครื่องยิงอย่างใจเย็น สายตาเพ่งไปทางทิศนั้นแล้วบรรจงปล่อยระเบิดบินออกจากมือ กระสุนคอ61นัดแรกส่งไปแล้วตามคำชักชวนของทหารลาวที่เนิน 1,000 เพื่อแลกกับปรสที่ยังไม่รู้ขนาดปากลำกล้องในขณะนี้ ด้วยเวลาที่ห่างกันไม่กี่วินาทีที่กระสุนคอจากจ่าจักริดยิงออกไปพลันกระสุนปรสนัดที่2ก็ตามมาผลการยิงคราวนี้ไม่ต่างไปจากครั้งแรกนักเพราะกระสุนยังข้ามหัวคนบนฐานเลยไปทางหุบด้านหลังไม่รู้ว่าจะตกห่างออกไปหรือใกล้เข้ามาแต่จ่าจักริดไม่สนใจเพราะเรื่องนี้ต้องทำเร่งด่วนก็คือปรับการยิงคอของเขา จ้าสาย200เสียงสิบเอกอุทัยที่ประจำอยู่ด้านที่ตรงกันกับปรสตะโกนบอกมา สาย200แล้วต่ำลงอีกสัก100ว่ะความจริงแล้วจ่าจักริดตัดสินใจเลือกเอาตรงที่เป็นจุดศูนย์กลางของยอดเนิน 1,000 นั้นเป็นหลักฐานยิงเลยและจุดเดียวกันนี้เองที่ปรสทหารลาวมันก็เลือกเอาเป็นที่ตั้งยิงด้วยทั้งนี้คงเนื่องมาจากความเอื้ออำนวยของพื้นดินที่กำบังและมุมตรวจการนั่นเองนับว่าจ่าจักริดคาดการได้ถูกข้อ61นัดต่อไปถูกย่อนลงกระบอกเครื่องยิงอีกครั้งหลังจากแก้ไขมุมทิศมุมยิงแล้วส่วนบรรจุเดิมกระสุนระเบิดอย่างเดิม คอนัดที่2ยิงออกไปประกายไฟที่เกิดจากระเบิดทำให้จ่าจักริดยิ้มออกมาได้ก็แค่ได้ยิ้มเพียงนิดเดียวแล้วแกเองก็ต้องรีบหมอบต่ำลงเมื่อกระสุนปรสนัดที่3ระเบิดเข้าที่ขอบบังเกอร์ทั้งด้านหลังของฐานเสียงดังจนแสบแก้วหู จ่าจักริดไม่รู้ร้อนรู้หนาวกับความตายเพียงเท่านี้หรอก พวกเราระวังนะเว้ยพ่อมึงแห่ขึ้นมาขอบฐานแล้ว สติยังดีอยู่จึงร้องเตือนลูกน้องก่อนจะคว้ากระสุนคอนัดต่อไปย่อนลงกระบอกเครื่องยิงอีกครั้ง คราวนี้สองนัดซ้อนด้วยหลักฐานยิงอันเดิมประกายไฟที่วาบขึ้นมาในระยะเป้าหมายนั้นเคียงข้างกันอย่างน่าดูที่เห็นได้ก็เพียงเท่านั้นเพราะความมืดยังมีมากจึงไม่สามารถเห็นกลุ่มควันกลุ่มระเบิดปรสยิงมาอีกคราวนี้ตกใกล้กันกับนัดที่แล้วราวกับจับวางด้วยเจตนาจ่าจักริดหลบต่ำนิดเดียวแล้วคว้ากระสุนคอนัดต่อไปทันที เขาเงยหน้าดูก่อนในขณะที่ค้างนัดต่อไปที่ปากกระบอกเครื่องยิงเอาแม่งมาอีกจ้าไม่รู้เสียงใครร้องเชียร์ขึ้นมาจ่าจักริดย่อนกระสุนคอนัดนั้นลงไปทันทีเหมือนคนบ้าอยู่ เห็นอยู่อีกว่าแต่ละนัดไม่ได้ตกห่างจากที่เดิมมากมายเลยเราก็ไม่ได้ห่างจากจุดที่มีประกายไฟของปรสกระบอกนั้นด้วยเริ่มสงสัยแล้วว่ามันอยู่รอดไปได้ยังไงที่แน่ๆมันน่าจะหยุดยิงไปแล้วด้วยซ้ำ จ้าส่องแสงก่อนเป็นไง จ่าจักริดชะงักความมันทันทีเมื่อเสียงเตือนจากสิบเอกอุทัยดังมาเขาวางกระสุนคอแบบระเบิดแล้วหันไปคว้ากระสุนส่องแสงแทนคราวนี้ไม่ต้องตรวจมาตราวัดระยะที่กล้องเล็งอีกย่อนกระสุนนัดนั้นลงไปทันที แสงสว่างจากดวงไฟลูกใหญ่ส่องประกายเจิดจ้าบนท้องฟ้าทันทีหลังจากที่กระสุนนัดนั้นหลุดจากปากกระบอกเครื่องยิงไปได้เพียง 1.8 วินาทีตามที่ตั้งชนวนเวลา กระสุนปรสยังระดมยิงมาอีกและคราวนี้ดูเหมือนว่าจะกระทบเข้ากับผนังอาคารหลังที่ใช้เป็นบก.เข้าอย่างจังแรงระเบิดกับเศษดินเศษไม้ปลิวว่อนไปทั่วเช่นเดียวกันกับเสียงกัมปนาทที่แผดจนแก้วหูแทบจะร้าวจ่าจักริดหันไปมองเพียงแวบเดียวเราหันมาคว้ากระสุนคอแบบระเบิดเตรียมยิงตอบโต้ทันที จ้าลดลง100เออกูรู้แล้ว จ่าจักริดหันมาส่องกล้องเล็งอีกครั้งเราหมุนควงสายให้มุมยิงลดลง2องศาไม่ต้องประณีตมากมายอะไรนักต่อเป้าหมายที่เป็นพื้นที่กับเวลาที่มีอย่างจำกัดกระสุนคอนัดต่อไปถูกหย่อนเข้ากระบอกทันที สองนัดซ้อนโดยไม่ต้องตรวจผลการยิงคิดอยู่เหมือนกันว่าน่าจะปรับไปซ้ายสักนิดคิดแล้วจึงปรับ เสียงระเบิดปากลำกล้องดังมาให้ได้ยินก่อนเหมือนเสียงเตือนล่วงหน้าดังนั้นก่อนที่กระสุนปรสจะกระทบเป้าหมายพวกในฐานต่างก็หมอบราบกับพื้นหมดแล้วจ่าจักริดใช้เวลาเดี๋ยวเดียวกับการปรับไปซ้ายแล้วจัดการนัดต่อไปทันที ไม่สนใจเลยว่าควันที่ปากลำกล้องจะหมดหรือยังนัดที่สองก็ตามไปติดๆทั้งที่ควันยังกลุ่นปากกระบอก จ้าเจ๋งไปเลยเสียงใครไม่รู้ตะโกนมาเมื่อเห็นแล้วว่าภายใต้แสงสว่างจากกระสุนส่องแสงนั้นกลุ่มควันสีดำลูกใหญ่พุ่งพรวดออกมาจากจุดที่มีแสงประกายไฟปากลำกล้องของปรสพอดีพอดี ไม่ต้องเตือนไม่ต้องบอกจ่าจักริดซันโวต่ออีกสองนัดทันที เป็นไงแจ๋วเลยครับจ่าแบบนี้ไม่รอดแน่เสียงปรสเงียบไปทันทีดังปลิดทิ้งจ่าจักริดยังไม่ยอมหยุดแค่นั้นหันไปคว้ากระสุนส่องแสงอีกนัดจัดการปรับชนวนเวลาแล้วยิงออกไป แสงสว่างต่อเนื่องจากนัดที่แล้วที่กำลังจะมอดแสงลงด้วยตำแหน่งของการส่องสว่างอย่างเดิมสายตาที่เพ่งมองฝ่าแสงสีเหลืองอ่อนๆนั้นมองเห็นกลุ่มควันที่เริ่มจะจางลอยอ้อยอิงไปกับสายลมยามใกล้เช้ามือยังกุมลูกคอกระสุนระเบิดนัดต่อไปอยู่คิดในใจว่าจะยิงอีกหรือไม่ ไม่ต้องแล้วละจ้าแค่นี้ก็ไม่เหลือแล้ว นั่นเป็นคำสรุปจากสิบเอกอุทัยผู้เคยลิ้มรสปรสกระบอกนี้มาก่อนไม่ต้องห่วงเลยว่าเขาเองนั้นแสนจะพอใจที่ได้มีโอกาสแก้แค้นไอ้ปืนนรกกระบอกนี้จ่าจักริดสรุปผลการยิงของตัวเองในใจเงียบๆโดยคิดว่าปืนแบบเล็งตรงอย่างปรสนั้นยากนักที่จะทำลายเป้าหมายที่อยู่ในกำบังได้แต่ขอที่มีวิถีกระสุนโค้งมันจะอ้อมขึ้นไปบนอากาศแล้วหล่นลงบนเป้าหมายที่มีที่กำบังอย่างเหมาะเหม็งปรสทหารลาวที่ย่ามใจว่าตนมีที่กำบังที่แข็งแรงสามารถต้านทานสะเก็ดและอำนาจระเบิดจากกระสุนคอนัดที่ระเบิดทางด้านข้างได้แต่นัดที่หล่นลงกลางกระบาลแบบแจ็คพอตแล้วเพียงนัดเดียวมันก็มีสิทธิ์จอด